ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีวันพุธสีเขียวนะครับ วันพุธสีเขียวสีเขียว ผม Athen แอดมินตัวน้อยจะมาวิเคราะห์ภาพรวมตลาดคริปโตเคอเรนซีเช่นเคย ก็วันนี้นะครับสำหรับ bitcoin ก็ ภาพวันก็ ยังเป็นขาลงนะ indicator 2ตัวนี้ก็ชี้ว่าลงแล้ว ที่วันก่อนเนาะเกิด bearish divergence ไปเนาะ แล้วก็ ยังมีแนวต้านเส้นสีเหลืองแนวต้านของ RSI แล้วก็ MACD นะ แล้วก็ยังมีแนวต้านสีชมพูเนี่ยเป็นแนวต้าน ย่อยเนาะแนวต้านย่อยถ้าเบรกแล้วก็ดีนะแต่ตอนนี้ยังไม่เบรก ก็อาการก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ bitcoin นะครับก็ไม่ควรหลุดตรงนี้นะ 55,200 ไม่ควรจะหลุดนะ ไม่ควรจะแย่หางมาหลุดตรงนี้ถ้าหลุดนี่ก็คือสัญญาณไม่ดีไปใหญ่เลยนะยิ่งแต่ไม่ดี แต่ว่ากราฟตอนนี้ก็ยังทรงๆอยู่นะถ้าจะให้ผมดูนะ กราฟก็ยังทรงๆนะว่าจะเลือกทางหรือว่าจะ sideway ออกข้างหรือว่าจะขึ้นต่อ หรือว่าย่อจะขึ้นต่อหรือว่าอะไรยังไงเนี่ย เพราะว่าเมื่อวานก่อนเนาะวันที่19เนี่ยมันทำ low ตรงนี้ แล้วก็ได้มีการเด้งแล้วก็ลงแต่ตอนนี้ยังไม่ทำ low ใหม่นะก็ จับตาดูกันต่อไป แล้วถ้ามันหลุดล่ะหลุด low นี้มาแล้วก็เรื่องใหญ่แหละ อาจจะลงไปเจอกันข้างล่างนะตรงเนี้ย ก็ดูจาก แนวรับแนวต้าน volume profile นะก็อยู่ประมาณนี้เลย เนี่ยก้อนเนี้ยคือแนวรับค่อนข้างสำคัญเลยตรงเนี้ยไม่ควรหลุดนะตรงนี้ แล้วก็ยังมีแนวรับเส้นสีเหลืองเนี่ยไม่ควรหลุดเช่นเดิม แนวรับเส้นสีเหลืองไม่ควรหลุดนะตรงนี้อาจจะมี action ก็ได้เวลาลงมาเนาะ ที่ผมได้พูดไปวันก่อนแล้วอาจจะมี action เด้ง หรือเด้งแล้วอาจจะไปเลยหรือว่าเด้งแล้วอาจจะลงต่อก็เป็นไปได้นะอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ ก็เตรียมแผน รับมือถ้ามันลงเราจะทำยังไงถ้ามันขึ้นเราจะทำยังไงเนาะ ส่วนแนวต้านทาง volume profile ก็เนี่ยแนวต้านขนาดยักษ์ก็ที่ 61,000 61,000นะประมาณ 61,500 ประมาณนี้เลย ก็จับตาดูกันต่อไปนะสำหรับภาพวันก็ยังเป็นขาลงนะครับ ต่อไปเป็น total market cap วันนี้ก็ยังยืนเหนือเส้นได้ก็ไม่มีอะไรเนาะ แต่ภาพวันก็ยังเป็นขาลงนะขาลง แต่ยังไม่ confirm โดย MACD นะต้อง รอ MACD ตัดศูนย์ลง2เส้นก่อนนะ ถ้าจะมอง RSI ก็คือต่ำกว่า50ก็ลงได้ไหมลงได้แหละตัวนี้ แต่มี ข้อ ยังไงอะ มีแนวรับตัวหนึ่งอะตรงเนี้ย มันยังไม่หลุดแนวรับตรงนี้นะแนวรับเส้นสีฟ้าเนี่ยยังไม่หลุด แล้วก็แนวรับเส้นสีเหลืองก็ยังไม่หลุดก็ยังไม่มีอาการอะไรที่น่าเป็นห่วงมาก ความเสี่ยงก็คือเนี่ย MACD หักหัวลงเนาะ ก็ระมัดระวังในการเทรดนะครับ ต่อไปเป็น Bitcoin Dominance Bitcoin Dominance ก็ชนแนวต้านเส้นสีส้มมา หลายวันแล้ว ชนมา 4-5 วันแล้วเนาะตั้งแต่มันหลุดเส้นสีขาวมาเนี่ยก็ชนแล้วชนอีกไม่ผ่านก็ไม่ผ่านก็ย่อไม่ผ่านก็ย่อ MACD อยู่ใต้ศูนย์เนาะเป็นขาลงอยู่ยังเป็นขาลง RSI ก็ตกแนวรับ เหมือนจะตกแล้วนะตกไหมตกแหละ แนวรับมาหลุดนะครับแนวรับภาพวิยังไม่ตกนะตอนนี้ก็ อาการก็ ยังไงก็น่าจับตามองอยู่นะ MACD ของภาพวิอยู่ใต้ศูนย์นะก็ระมัดระวังนะครับ RSI ก็ชนแนวรับเนาะแต่ไม่รู้ว่าแนวรับสีเขียวเนี่ยจะรับอยู่ไหมก็จับตาดูกันต่อไปครับ ต่อไปเป็นดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ ภาพวันก็ อย่างที่เห็นนะก็มีการเด้งเนาะ ตั้งแต่วันก่อนแล้ว ภาพวันก็เด้งเนาะ เดี๋ยวนะทำไมเส้นมันขยับ เด้ง retest แล้วก็ไปต่อเนาะวันนี้ก็ได้ทำการย่อตัวมาแนวรับ RSI ก็เส้นสีขาวนี่เลย MACD ก็อยู่เหนือศูนย์ยังเป็นขาขึ้นเนาะสำหรับดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ ก็ระมัดระวังในการเทรดพวกคริปโตเคอเรนซีนะเพราะว่า นักลงทุนบางท่านบางรายอ่ะ หรือว่าเจ้าใหญ่ๆเนี่ยอาจจะ ขายสินทรัพย์เพื่อไปซื้อเป็นเงินสดเนาะเก็บ ต่อไปผม Athen จะมาดู เหรียญเอาคอยให้นะครับต่อไป เป็น Secret Network นะครับราคาไทย Exchange Bit ครับ ก็ภาพวันก็ มองว่าเป็นขาขึ้นได้ไหมก็ขึ้นนะแต่ว่า ความเสี่ยงก็คือ MACD เนี่ยหักหัวลงใกล้จะตัดศูนย์แล้วใกล้จะตัดศูนย์แล้วก็ RSI เนี่ยต่ำกว่า 50 เกิด bearish divergence ยังไม่ล้างเนาะตอนนี้ ยังไม่ล้าง สัญญาณ bearish divergence ตรงนี้นะครับก็ต้องรอ ทะลุหรือเบรกเส้นเหลืองไปก่อนเนาะถึงจะ confirm ล้างสัญญาณ bearish divergence นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่มีของเนาะปล่อยไปก่อนเนาะยังไม่ใช่สัญญาณขาลงเนาะ ส่วนท่านใดที่ไม่มีของก็ ราคามันก็ขึ้นไปเยอะแล้วแหละไม่แนะนำให้ไล่ราคาตรงนี้นะ สำหรับ Secret Network นะครับ ต่อไปเป็น ABT นะครับ ABT ภาพวันก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับตรงนี้ แต่ว่ามีสัญญาณขายเมื่อวันที่ประมาณ 12วันที่ 12 RSI เกิด bearish divergence confirm ไปแล้วแล้วก็ ยังไม่เบรกนะตรงนี้ RSI ยังไม่เบรกแนวต้านนะก็จับตาดูกันต่อไปแต่ว่าภาพวันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ต่อไปเป็น CVC นะครับ CVC ภาพวันก็ยัง วิ่งไปตามเทรนด์สีเหลืองนี่เลย RSI ก็วิ่งไปตามเทรนด์สีขาวนะครับ MACD อยู่เหนือศูนย์ก็ยังเป็นขาขึ้นนะ ต่อไปเป็น OneCoin นะครับ OneCoin ราคาไทยบาท Exchange Bitkub ยังไม่มานะ OneCoin ก็อาการก็โอเคนะ ก็ดีใช้ได้ตรงนี้วิ่งตามเทรนตรงนี้ ตอนแรกก็ตกไปแล้วแหละ แต่ก็ตีเส้นใหม่เนาะ ตรงนี้เรากำหนดแนวรับใหม่ตรงนี้ MACD เหมือนเส้นสีฟ้าพยายามจะ หักหัวขึ้นเนาะ แล้วก็ RSI เนี่ยเหมือนจะเบรกเส้นกดนี้ไปแล้ว ตอนนี้ RSI เท่าไหร่ 52 นะ ก็อาการก็ดีอยู่นะ RSI 52 ในภาพวันนะ ก็ใช้ได้เลย อาจจะไปก็ได้ตัวนี้ แต่ว่า MACD ยังอยู่ใต้ศูนย์อยู่เนาะ ก็ระมัดระวังนิดหนึ่ง รอให้มันพ้นศูนย์มาก่อนแล้วค่อย ตามแผนเนาะ อันนี้ยังไม่ใช่แผนเราตอนนี้ ก็จับตาดูกันต่อไปนะครับ แต่น่าสนใจดีนะตัวนี้ ต่อไปซิกนะครับ ซิกภาพวันก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับ แค่ว่า RSI เนี่ยมันหักหัวลงนะ ก็ต้องให้ระวังนิดหนึ่ง RSI หักหัวลงก็ต่ำกว่า 50 ได้แหละตอนนี้ รอปิดแท่งเนาะ MACD มีสัญญาณขายนะตรงนี้ MACD มีสัญญาณขายแล้วก็ ตรงนี้นับว่าเกิด bearish divergence ได้ไหมก็เกิดได้นะตรงนี้ bearish divergence นะตรงนี้ ราคาเท่าเดิมนะ แต่ RSI เนี่ยต่ำลง ประมาณนี้ ก็มองได้นะตรงนี้ ก็ระมัดระวังในการเทรดนะครับ ถึงจะเป็นขาขึ้นก็ต้องระวังนะ ส่วน volume profile นะครับ volume profile ก็ แนวรับไหมแนวรับตรงนี้นะ ก็ใช้ได้อยู่นะ volume profile ตั้งแต่ มีเหรียญซิกเข้ามาใน exchange เนี่ย volume profile ขนาดใหญ่ตรงนี้ก็เป็นแนวรับได้ดีเลยแหละ ก็ยังเป็นขาขึ้นนะ ยังไม่มีอะไรน่าห่วงมากเนาะ แค่ว่า ระวังนิดหนึ่ง ต่อไปเป็นเหรียญ KUB นะครับ เหรียญ KUB ภาพวันก็ยังเป็นขาขึ้นนะตรงนี้ แต่ว่ามีสัญญาณขายเมื่อวันที่ 13 14 นะ แล้วตอนนี้RSI เนี่ยเข้าจุด overbought อีกแล้ว ก็อาจจะไปก็ได้นะในภาพวันนะก็ เหรียญนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะ volume profile ก็เมื่อวานก็ ตั้งแต่ต้นเทรนเนี่ยไปชนตรงนี้เนาะ ไปชนแล้วก็ไม่ผ่านแล้วก็กลับลงมา ก็ยังมีแนวต้านในแนวต้านที่ 78 ถึง 100 เนี่ย ถ้าผ่าน100ไปได้ก็คือไม่มีแนวต้าน อาจจะไม่มีแนวต้านแล้วเนาะ ถ้าผ่าน100ขึ้นไปได้เหรียญ KUB อาจจะไม่มีแนวต้านแล้วนะ อาจจะไปเรื่อยๆอ่ะ ไปแบบ จะไปไหนก็ไปอ่ะ แล้วค่อยมาดูอาการกันอีกทีว่าเขาจะขายกันตอนไหนเนาะ ภาพวันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะตรงนี้ ต่อไปเป็น Ocean นะครับ Ocean US ดอลลาร์ USDT ไม่ใช่ US ดอลลาร์ USDT ภาพวันก็ยังเป็นขาขึ้นนะตรงนี้ MACD อยู่เหนือศูนย์นะ RSI ก็ มีหลุดเทรนหน่อยๆแหละหลุดเทรนมาแล้วตรงนี้ แต่ RSI ก็มากกว่า 50 ก็ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแค่ว่าหักหัวลงเนาะ ให้ระมัดระวังการหักหัวลงของ RSI นะ แค่นั้นแหละ ภาพวันก็ยังเป็นขาขึ้นเพราะว่าเมื่อวานก็เด้งมาชนเทรนนี้เนาะแล้วก็ ทำการย่อตัวลงมาเนาะก็จับตาดูกันต่อไปแต่ว่าเหรียญนี้ผมมองว่าน่าสนใจดีนะ กราฟก็ค่อนข้างดูดีแหละ เพราะว่ามันมาเด้งเทรนเนี้ย3รอบแล้ว ก็อาจจะชนตรงนี้แล้วก็อาจจะลงมาแล้วก็เด้งแล้วก็ อาจจะเป็นไปได้นะว่าจะหลุดกรอบตรงเนี้ยกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้ถ้าหลุดไปได้ก็ดีนะ อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีเลย ต่อไปเป็น Doge นะครับ Doge THB นะครับ ภาพมันก็ยังเป็นในขาลงนะตรงนี้ มีสัญญาณ อะไรบ้างในตรงนี้ ไม่มี divergence นะตรงนี้ยังมองไม่เห็น divergence นะแต่ภาพมันก็หลุดแนวรับตรงนี้ไปแล้วเนาะอาจจะเป็น dip ก็ได้ใครจะมองว่าเป็น dip ก็ได้แต่ว่า ถ้าหลุดแนวรับอย่างนี้ก็อาการไม่ดีนะ แล้วก็ยังมีแนวต้านเส้นสีส้มเนี่ยแนวต้านก็ค่อนข้างใหญ่นะ แนวรับก็เนี่ยตรงนี้เลย แนวรับเส้นสีส้มด้านล่างเนี่ยก็ จับตาดูกันต่อไปนะสำหรับ Doge ไทยบาทเนาะ ถ้านับตาม Elliott Wave ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขึ้นตรงนี้1ตรงนี้2ไหม อาจจะขึ้น3มีก็ได้อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าต้องดูอย่างอื่นประกอบการตัดสินใจด้วยนะเช่น indicator อย่างเงี้ย indicator มันชี้ว่าขึ้นหรือลงเนี่ยก็ตาม indicator ไปก่อนก็ได้เนาะ อาจจะเป็นไปได้นะว่าขึ้น1ลง2ตรงนี้เป็น2นะอาจจะเป็น2แล้วก็ขึ้น3ขึ้น3ไปอีกถ้าขึ้น3ได้ก็ไปได้ไกลนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นอาการนั้นเนาะเพราะว่า indicator มันยังชี้ลงอยู่ก็ระมัดระวังในการเทรดนะครับสำหรับ Doge ก็วันนี้นะครับสำหรับ การวิเคราะห์ ภาพรวมตลาดคริปโตเคอเรนซีของ Athen นะครับแอดมินตัวน้อยก็ ท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คอมเมนต์นะครับหรืออยากให้ดูเหรียญไหนให้ก็ ส่งคำถามเข้ามาให้ดูเหรียญให้ก็ได้นะครับ และเรายังมีลิงก์ Discord นะครับผมจะแปะลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปนะครับว่างๆก็มาคุยกันนะเหงาๆก็มาคุยกันได้นะปรึกษากันได้เรื่อง เทคนิคการเทรดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม Athen แอดมินตัวน้อยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ